วันนี้จะเข้าไปในเมือง <laughs> นั่งรถเมล์เธอ หลายปีแล้วไม่ได้นั่งรถเมล์เลย วันนี้จะนั่งรถเมล์เข้าเมืองเดี๋ยวไปกินข้าวไปเดินห้าง จ้าใส่บาร์ข้าวเน็ตแต่จริงๆ พี่ลินจะลงเซ็นทรัมลง ตรงห้างอะตรงสถานีของเขาน่ะ อันนี้มันไปถึงเซ็นทรัมมันจะมาเที่ยง 25ต้องรอจ้ะก็นั่งรอกันต่อไปนะจ๊ะเธอ <laughs> ไม่ได้ขึ้นอันพี่ลินบ่ได้เช็คไอ้นั่นนะคะเวลาของรถบัสเนาะเพราะว่าพี่ลินไม่ได้ใช้รถบัสมานานมากแล้วก็เลยบ่รู้เวลานะออกมาเร็วเกินนะถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันจะออก เที่ยง20นะเที่ยง25พี่ลินก็จะย่างออกมาก่อนทั้งประมาณ10นาที5นาทีก็พอแล้วนะอันนี้บ่รู้ไงเธอนั่งรอไปก่อนไม่เป็นไรเพราะจริงๆแล้วไอ้ตรงป้ายรถเมล์กับบ้านที่พี่ลินอยู่เลย บ้านพี่ลินมันไม่ได้ไกลกันไม่ได้ไกลกันเลยเธอคือเดินประมาณแค่5นาทีก็ถึงไปถึงในเมืองฉันก็จะเลยไปกินข้าวก่อนนะฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยนะคะคือตั้งใจว่าสิไปกินข้าวญี่ปุ่นแล้วไปหาย่างเล่นในเมืองแล้วก็ไปเดินห้างไปดูช็อป H&M ซะหน่อยนะคะเผื่อจะมีอะไรโดนใจนะบ่ได้ซื้อเสื้อผ้ามาโดนแล้วพอดีมาร้านของอันที่พี่ลินจะอธิบายให้ฟังก่อนนะที่พี่ลินเรียกว่า H&M H&M น่ะมันเป็นภาษานอร์เวย์นะจริงๆนะแบรนด์ของเขาคือ H&M นะ HM นะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะมันก็จะเป็น H&M แต่ว่าคนนอร์เวย์เขาจะเรียก H&M เนาะบางคนอาจจะเอียงว่ายี่ห้อ H&M เอียงประมาณนี้แหละนะ ฉันอยากจะบอกว่า โซเฟอร์ไม่เก็บตังค์เธอฉันนั่งรถฟรีวันนี้เขาไม่เอาตังค์ใจดีมาก ใจดีมากเขาบอกว่าบาร์ซิตเข้าไปข้างในคือไม่ให้ฉันจ่ายตังค์ฟรีจ้ะ ตอนนี้รถบัสนะคะก็เข้ามาถึงในเมืองแล้วนะคะพี่รินมาให้ดูบรรยากาศภายในเมืองนะมันก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะประเทศนอร์เวย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเมืองเขาจะเป็นเงียบๆอันนี้ก็คือเป็น สถานีรถบัสนะขอเรียกว่าสถานีรถอันนี้จะเป็นห้างนะคะห้างในตัวเมืองนะคะห้างที่ใหญ่ที่สุดในเมืองที่พี่ลินอยู่เลยนะคะเนี่ยห้างเขาก็จะประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่อลังการอะไรมากมายเหมือนเมืองไทยเราอะนะคะแล้วพี่ลินก็เดินนะคะเดินเข้ามาในห้างเพื่อที่จะทะลุไปข้างหลังห้างเพื่อที่จะไปโกกาตาอันนี้ช็อป H&M ที่พี่ลินจะมานะคะอันนี้ทะลุออกมาแล้วมันจะเป็นลานนะคะข้างหลังห้างมันจะมีลานแบบนี้มันจะเป็นช่วงซัมเมอร์มันจะเป็นลานเบียร์ลานอะไรคนจะมาจัดคอนเสิร์ตอะไรเยอะแยะเลยอันนี้คือใจกลางเมืองอันนี้ขอเรียกว่าโกกาตาแล้วกันมันเป็นโกกาตานะคะถนนคนเดินนั่นเอง ใกล้ๆซัมเมอร์เขาก็จะมีโต๊ะมีอะไรออกมาตั้งตามถนนนะคะเตรียมที่จะให้คนมานั่งดื่มนั่งกินเบียร์แล้วนะคะพี่รินก็จะเดินไปจุดหมายปลายทางของพี่รินนั้นก็คือร้านอาหารไทยของพี่แดงนั่นเองนะคะที่อยู่ในตัวเมืองนะคะมีร้านอาหารไทยร้านเดียวนะคะที่เป็นคนไทยแท้ๆอาหารไทยแท้ๆมีร้านนี้ร้านเดียวในเมืองของพี่รินนะคะ เห็นไหมธงแวบๆธงไทยแวบๆนั่นคือร้าน <laughs> อาหารไทยของเรานั่นเอง เปิดได้ยังอุ๊ฟคุณเรือพกลส เขาดูราคาร้านอาหารไทย
ฮัลโหล
พี่แดงไปไหน อ่ะจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะเห็นไหม ช่วงนี้มันเป็นช่วงเที่ยงเพิ่งจะเช้าอยู่เนาะลูกค้ายังไม่เยอะลูกค้าจะเยอะช่วงเย็นๆดูเมนูเดี๋ยวพามาดูเมนูดูราคาสั่งเบียร์หนึ่งแก้วจ้าคนอย่างฉันกินข้าวฉันต้องมีเบียร์แกล้มจะมาให้ดูราคาอาหารไทยในต่างแดนนะจ๊ะ เห็นไหม แกงเผ็ดไก่ เห็นไหมราคาจะอยู่ที่แกงต่างๆเนี่ยนะมันจะอยู่ที่160 160เห็นไหมราคาจะอยู่ที่500อ่ะจานละ500แล้วกันนะอันนี้จะตกอยู่ที่ประมาณนี้ราคาอาหารไทยในต่างประเทศนะมันจะอยู่ที่ราคา500
สิบโครน
บาทต่อจานนะ ต่อเมนูนะ เนี่ยจะอยู่ราคาประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมจะตกอยู่ที่ประมาณนี้เลย เนี่ย500 600อยู่ประมาณนี้ ปาปายาสลัดอันนี้ส้มตำนะปาปายาสลัดอันนี้แพงหน่อย มันเป็นอันนี้ตำถาดราคาตำถาด210โครน บ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ800บาท700กว่าบาท800แพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นตำถาดถาดใหญ่ไง เห็นไหม170เนี่ยปลาทับทิมพวกปลานึ่งมะนาวปลาทับทิมอะไรที่เป็นใหญ่ๆก็จะประมาณนี้170โครน175จะอยู่ไม่เกินประมาณ700 500ถึง700บาท เนี่ยต่อเมนูนะ พี่ลินสั่งปลาทับทิมนึ่งมะนาวแล้วก็ยำวุ้นเส้นรวมมิตร เมนูละ170โครนนะ170ก็ตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่เมนูละ500อ่ะพี่ลินตีซะ เพราะว่าเงินไทยจริงๆอ่ะมัน rate เงินไทยเงินนอร์เวย์อ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงพี่ตินตีซะเลขตัวเลขกลมๆอยู่ที่เมนูละ500 510บาทประมาณนี้แล้วก็เบียร์แก้วหนึ่งเอ้ยปิดยี่ห้อก่อน เบียร์แก้วหนึ่งนี่95โครนนะคะ95โครนก็จะอยู่ที่ แก้วละ300นะพี่จินตีสักแก้วละ300บาทนะคะเนี่ยแก้วละ300แล้วก็กับข้าวจานละ500ประมาณนี้ราคาอาหารไทยจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ยำวุ้นเส้น อันนี้เจ้าของร้านจ้า อันนี้พี่แดง อันนี้พี่แดงเจ้าของร้าน
จ้าสวัสดีค่ะ
ขายดิบขายดีนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่แดงเห็นไหม
ขายดีอยู่ค่ะ ผู้ใหญ่
เห็นไหม ในที่สุดฉันจะบอกว่าแก้วเดียวมันไม่มีอยู่จริงค่ะสำหรับฉันค่ะฉันก็จะชิลนะอีกต่ออีกแก้วนึงแล้วกัน สำหรับตัวนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะถ้วยนี้จะตกอยู่ที่ราคา 400 บาทนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่างประเทศนะร้านอาหารไทยในต่างประเทศบ้านเราก็จะอยู่ที่ 60 50 60 ประมาณนี้นะคะ เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่ลินจ่ายไป560 โครนนะคะ ก็มีอาหารไทยที่พี่ลินโชว์ให้ดู แล้วก็มีเบียร์2แก้วนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ วันนี้พี่ลินจะทานไป 1,600 บาทนะคะ ก็มียำวุ้นเส้น1จาน ปลาทับทิมนึ่งมะนาวแล้วก็เบียร์2แก้วนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะพี่ลินถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะคะ ตอนนี้พี่ลินก็พาเข้ามาในห้างแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่ลินจะพาไปดูคอลเลกชันของ H&M อยู่ต่างประเทศนะคะ ว่ามีคอลเลกชันหน้าร้อนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ฉันชอบแต่ฉันมีพุงอ่ะ ฉันมีพุง ฉันไม่ได้อุ้ยเชิ้ตนั่นมันเลิศอะเธอเนี่ย โอ้ยชุดนี้เลิศมาก ดูเนี่ยชุดนี้เลิศ เออคอลเลกชันนี้สวยมากของ H&M นะ พี่ลินว่าไม่รู้ที่เมืองไทยมันจะมีคอลเลกชันแบบนี้หรือยังนะคะแต่ว่าที่นี่ดูเธอดูคอลเลกชัน summer มาแล้วจ้า มันให้ดูราคานะจ๊ะ เห็นไหม ราคาคอลเลกชันตัวนี้ 199 โครน อยู่ที่ 600 บาท ประมาณนี้
เธอดูคอลเลกชันเขา
ราคานะตุมุติมิมาก แชร์ฉันชอบตัวนี้แต่ว่าฉันอ้วน <laughs> ฉันชอบตัวนี้แต่ฉันอ้วน ราคาเท่าไหร่
ฉันบอกว่าฉัน
สาม ชอบกางเกงแบบนี้ ทรงนี้ 249 ตัวนี้ตัวละ700บาทมาดูคอลเลกชันหน้าร้อนเขาเลิศมาก
เธอ
น่ารักตุมุติมิมาก เนี่ย สวยอะ่ะ จะดูตัวนี้ก่อนนะว่ามันเป็นแนวใด คอลเลกชันเขาแม่งเลิศอ่ะ จริงๆเห็นไหม ดูราคานะ229โครนนะคะ ตกอยู่ที่ตัวประมาณ700บาท เนี่ย เสื้อเขาแบบน่ารักมากเลยนะเนี่ย คอลเลกชันเขาอะ บอกไว้เลยว่า H&M เป็นคอลเลกชันที่ popular มากนะคะในประเทศนอร์เวย์ เนี่ยกางเกงเนี่ยต้องเข้ากับเสื้อตัวนี้ใช่ไหม น่ารักมาก เนี่ย เออน่ารักน่ารัก ตะมุติมิ เสื้อตัวนี้สวยมากน่ารักมาก ราคา179โครน ตัวนี้ราคา600บาท ไม่ถึง550บาทเนี่ย550บาท550สวยมากน่ารักอะ ใส่กับคอลเลกชันตัวนี้เหรอเออเป็นขาสั้นไง พาให้ดูกระเป๋า H&M แม่งอย่างน่ารักอะแต่แบบน่ารักน่ารักมาก ดูนี่สิ199 600บาทน่ารักมากเลย เนี่ยตะมุติมิ <laughs> กระเป๋าเขาอะคอลเลกชันเขาอะ เออมันน่ารักทั้งนั้นเลยดูดิ นี่เป็นของ H&M ทั้งหมดเลยนะ H&M นะคะทั้งหมดเลยคอลเลกชันของเขานะ ดูสิน่ารักมาก เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารัก150อันนี้มันลดราคาเป็นเหลือ150โครน450บาท450บาทตอนเนี้ย400อะไม่ถึง450หรอก450 400กว่าๆน่ารักมาก น่าจะเป็นแบบตุมุติมินะคอลเลกชันของเขาน่ารักเนี่ยตัวเนี้ยจะ450หมดเลยแถบเนี้ย450หมดเลย เนี่ยเขาจะลดราคาอันนี้300นะ เครื่องประดับเขาก็น่ารักน่ารักกันนั่นเลย น่ารักมากดูดิ ตุ้มหู เซตนี้ก็99โครน300เนี่ยเซตเนี้ย300 300น่ารักอะ ดูคอลเลกชันเขาแล้วดูที่ตัวกูนะคะ <laughs> ถุงอาหารไทยด้วย <laughs> คอลเลกชันเขาแล้วมาดูที่ตัวกูค่ะ คอลเลกชันนี้น่ารัก กระเป๋าเขาน่ารักมาก ดูราคา อันนี้600 550 บาท ดูกระเป๋าเขาน่ารักน่ารักคอลเลคชันเขาดูดิตโมตุมิ อันนี้249โครนอันนี้ราคา700 บาท ประมาณนี้700 บาท700นั่นก็เท่ากัน อันนั้น900อันนี้จะอยู่ที่ เสียงตัวนี้399 4 32 1,200ไม่ถึงหรอกประมาณพันกว่าบาท ไม่ถึง1,200หรอกค่าเงินนอร์เวย์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ประมาณพันกว่าบาท ประมาณนี้ คอลเลคชันนี้249 700ดูแจ็คเก็ตตัวนี้น่ารักมาก พี่เนาะ กระเป๋าตัวนี้สวยมากแล้วดูแจ็คเก็ตตัวนี้อย่างสวยเลยแจ็คเก็ตตัวนี้แจ็คเก็ตน่ารักมาก เห็นไหมเนี่ย น่ารักมาก ตัวละ1,200แจ็คเก็ตตัวนี้1,200โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยทำไมสวยจังสีเขียว ดูกางเกงตัวนี้600 550 600 600 บาทตีตัวเลขกลมๆตัวละ600 บาทอย่างสวยเลย นะสีขาวคอลเลคชันนี้สีขาว ฉันเห็นหมวกตัวนี้ <laughs> ดูหมวกของ H&M ตัวนี้นะคอลเลคชันตัวนี้
หันกลับมาดูฉันจ้ะ ดูคอลเลกชันตัวนี้แล้วหันกลับมาดูฉันค่ะ ตัวเดียวกันของฉันน่ะ หมวกใบนี้ Never Die ค่ะ คอลเลกชันยังอยู่ทุกปีค่ะ มาทุกปี
น่ารักมากคอลเลคชันตัวนี้249 700 บาท อันนี้700น่ารักมาก คอลเลคชันเดียวกันกับตัวนั้น
ตอนนี้พี่ลินก็ออกมาจากในห้างแล้วนะคะ ก็รอออกมารอรถบัสอยู่ตรงสถานีรถบัสกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะต้องรอ มันจะมีรถบัสนะคะคันเดียวกันนั่นแหละ ที่พี่ลินนั่งมาจะเป็นเวสสุมไว้ยันนะคะพี่ลินต้องรอออกมาเมื่อกี้มาไม่ทัน <laughs> คลาดกันแป๊บเดียวเองพี่ลินต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนะ
ในที่สุดว่าความรอคอยของดิฉันมันก็ไม่เป็นผลนะดิฉันก็สรุปว่าเดินกลับบ้านเลยกูไม่รอแล้วนะคะรถบัสแม้จะ10 นาที15 นาทีฉันก็ไม่มีความอดทนเยอะขนาดนั้นสรุปว่าเดินกลับบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าบ้านพี่ลินกับ ตรงที่พี่ลินมาในห้างในเมืองมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ถือว่าเดินออกกำลังกายไปเพราะว่ากินไปเยอะนะคะแต่ยังไงวันนี้พี่ลินขอปิดคลิปแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย